นะคะ อ่าแต่ครูตั๊กก็จะใช้มือนะคะคลุก นะคะ
สวัสดีค่ะ อยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆมาเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนให้กับช่องโดโด้พาเที่ยวทางช่อง YouTube Membership โดยการกดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครที่อยู่ใต้คลิปนี้นะคะ และเลือกการสนับสนุนตามรายละเอียดที่แจ้งไว้ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายนะคะ วันนี้ครูตั๊กก็จะมีวิธีการวิธีหมักหมูนะคะะก่อนอื่นนะคะ หมักหมูไว้ทานนานๆนะคะ พอเราเร่งรีบเราก็สามารถนำมาทำอาหารประกอบอาหารได้เลยค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาครูตั๊กก็ไปตลาดมา ไปอยู่เวรไปสอนออนไลน์นะคะ ก็เลยแวะตลาด ก็เลยซื้อหมูมาเยอะ ก็เลยจะถอนถนอมอาหารด้วยการหมักไว้นะคะ แล้วก็ฟิตไว้ในช่องในตู้เย็นนะคะ อ่า อันนี้หมูที่ครูตั๊กซื้อมานะคะ หมูสันในนะคะ เพราะว่าหมูสันในสามารถทำแกงทำผัดทำอะไรได้ หมูมันจะนุ่มนะคะ เวลาหมักไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ เราสามารถเอามาทำอาหารประกอบอาหารได้เลย ไม่ต้องไปเดินตลาดบ่อยอะไรเนี่ย ช่วงนี้ก็เรารู้กันอยู่แล้วนะคะ ว่าโควิดระบาดนะคะ ครูตั๊กก็จะมาล้างหมูก่อนนะคะ ก่อนอื่นต้องล้างให้สะอาดนะคะ อ่า มาดูกันค่ะ อ่า ครูตั๊กก็จะล้างด้วยน้ำเกลือนะคะ อ่า ใส่เกลือไปช้อนครึ่งนะคะ อ่า ล้างด้วยน้ำเกลือ อืม อืม ล้างน้ำที่สองค่ะ อืม อืม ต่อไปครูตั๊กก็จะใส่เกลืออีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่ไม่ให้มัน ให้มันสะอาดมากขึ้นนะคะ ล้างสักสามสี่น้ำนะคะ แล้วได้สามน้ำแล้วนะคะ น้ำที่สี่นะคะ น้ำนี้ก็สุดท้ายแล้วค่ะ อืม ค่ะ อ่าแล้วก็ล้างเสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ สะอาดสะอ้านนะคะ เดี๋ยวรอไปหั่นนะคะครูตั๊กก็จะใช้ในการหั่นนะคะ หมูสันในนะคะ หั่นบางๆนะคะ หั่นไว้ผัด หั่นไว้แกงนะคะเนี่ย หั่นตามนี้ค่ะ ตามขวางนะคะ หั่นบางๆอย่างนี้ค่ะ สไลด์แบบนี้ค่ะ บางๆอย่างนี้นะคะ นะคะ มันจะน่าทานมากนะคะ ว่าไปหมักนะมันจะหอมเลยค่ะ อืมนะ เพื่อนๆอาจจะเอาเป็นสันคอก็ได้นะคะ ไม่ว่ากันแล้วแต่ชอบนะคะ อันนี้คุณตั๊กเอาสันใน สันคอ สันนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือ สะโพกอะไรเอามาหมักได้ทั้งนั้นแล้วแต่เราชอบนะคะ เราชอบอันไหนก็เอานั้นมาหมักนะคะ ของคุณตั๊กก็จะ อร่อยนะคะเนี่ย มาทำราดหน้าอะไรก็ได้ค่ะ ราดหน้าผัดซีอิ๊ว แกง ได้ทั้งนั้นนะคะ นี่สุดท้ายแล้วนะคะ เนื้อเยอะมากเลย อ่าคุณตั๊กก็หั่นหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณตั๊กจะมาหมักให้ เอฟ ซี ดูค่ะ ว่าขั้นตอนในการหมักทำอย่างไรบ้างนะคะ ค่ะ อ่าขั้นตอนแรกนะคะ ครูตั๊กก็จะใส่น้ำตาลก่อนนะคะ อ่าน้ำตาล น้ำตาลนะคะ อ่าน้ำตาลหนึ่งช้อนชานะคะ อ่า น้ำตาลหนึ่งช้อนชานะ หมูยัง อันนี้หมูประมาณโลนึงนะคะเนี่ย หมูโลนึงก็ต้องใส่น้ำตาลหนึ่งช้อนชา ต่อไปน้ำมันหอยค่ะ อืม หนึ่งช้อน ซีอิ๊วขาว อืม หนึ่งช้อน ตามด้วยซอสปรุงรสค่ะ ซอสปรุงรสคุณตั๊กก็จะใส่เยอะหน่อยเพราะว่ามันหอมนะคะ ใส่สักสองช้อน อืม นะคะ อ่า เดี๋ยวคุณตั๊กก็จะใช้มือนะคะคลุก นะคะ พอคลุกได้ที่เลยนะคะ คุณตั๊กก็จะใส่ น้ำมันพืชนะคะ หรือน้ำมันมะพร้าวก็แล้วแต่ชอบนะคะ หมูของเราก็จะนุ่มหอมอร่อยนะคะ อ่าต่อไปคุณตั๊กจะใส่น้ำมันนะคะน้ำมันพืชเพื่อที่จะให้หมูมันนุ่มน่าทานเคี้ยวไปเนี่ยโอ้โหละลายในปากเลยแหละ อืมหนึ่งช้อนเหมือนกันค่ะ อืม หอมมากค่ะ เอามาผัดผักแต่วันนี้คุณตั๊กจะทำอะไรว่าพอหมักได้ที่แล้วคุณตั๊กก็จะ เอามาทำ หมู นุ่มผัดกะปิ นะคะคลิปต่อไปนะคะหมูนุ่มผัดกะปิค่ะพอหมักได้เรียบร้อยเลยนะคะ ก็จะทำหมูนุ่มผัดกะปิ อ่า ก็เรียบร้อยแล้วค่ะในการหมักหมูนะคะของคุณตั๊ก ก็สามารถเอาไปผัดไปแกง ไปทำอะไรได้หลากหลายนะคะหมูทอดกระเทียมพริกไทยก็แล้วแต่นะคะ ได้ทั้งนั้นนะคะอ่ะคุณตั๊กก็จะเก็บใส่นี้นะคะ เก็บใส่นี้ค่ะ ใส่ในช่องฟิตไว้นะคะหมักไว้นะคะ อืมคุณตั๊กก็แบ่งเป็นสองอันนะคะ ไม่ฝา อันที่สองอันนี้ค่ะ คุณตั๊กก็จะ ปิดฝาหมักไว้นะคะ ขอล้างมืออ่าคุณตั๊กก็ใส่หมูในกล่องเรียบร้อยนะคะเนี่ยค่ะหมูของคุณตั๊กนะคะ แล้วคุณตั๊กก็จะปิดฝาไปในใส่ในช่องฟรีซนะคะแล้วก็สามารถนำมาประกอบอาหารได้มากมายนะคะค่ะเดี๋ยวคุณตั๊กปิดฝานะคะแต่ เมนูต่อไปคุณตั๊กก็จะเอาหมูอันนี้แหละค่ะมาทำเป็นหมูกะปินะคะหมูนุ่ม ผัดกะปิค่ะอันนี้คุณตั๊กก็จะเอาเนี่ยค่ะ ใส่ในช่องฟิตเลยค่ะ นี่ครับเอาหมูเข้าไปในช่องฟิตให้แม่หน่อย ช่องฟิตนะ ช่องฟิตนะอ่ะสองกล่องเลย ช่องอ่าไว้ไว้ในช่องฟิตนะครับข้างล่างเลยอ่า ช่องฟิตเอาหมูมาใส่ช่องฟิตครับเอาหมูมาครับเอาหมูมาครับ
บอกเอาเข้าช่องแข็งก็ไปวางบนโต๊ะ
มาเร็วช่องฟิตครับ
อ่ามา
ยังไม่ทัน
เนี่ยฮะต้องสื่อสารกัน
อ่า
เยอะๆหน่อยอ่า
อ่าใส่ช่องฟิตอย่างข้างล่างนะคะ
ช่องฟิตอ่านะดูสิรู้ไหม
อ่าเปิดข้างล่างเปิดข้างล่างอ่าโอเค อ่าใส่ลงไปลูกเออเออนั่นแหละโอเค
อืม
ข้างล่างเลย
อืมเก่งมาก
อ่าอ่าใส่ลงไปลูก เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแม่ใส่ได้ไหมมันเยอะไปหรือเปล่า อ่าสำหรับในการเมนูที่ทำหมูนะคะหมูหมักหรือหมูนุ่มนะคะที่จะเตรียมประกอบอาหารของคุณตั๊กก็เสร็จเรียบร้อยแล้วคุณตั๊กก็จะมาประกอบอาหารให้ดูนะคะก็คือคุณตั๊กจะทำ หมูนุ่มผัดกะปินะคะอ่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เหมาะสมมากๆนะเพื่อนๆในการทำเพราะว่าเราสามารถเก็บไว้ทานได้นานนะคะเป็นเดือนเป็น สองสาม เดือนก็แล้วแต่ที่เราจะทำได้นะคะถ้าเรามีเวลาเราก็ทำนะคะเพราะว่าการทำเนี่ยมันดีกว่าไม่ทำเพราะว่าเราไม่ต้องออกตลาดบ่อยๆนะคะแต่วันนี้คุณครูตั๊กก็ฝากเพื่อนๆนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยนะคะในการทำหมูนุ่มหมูหมักนะคะ ให้เก็บไว้ทานได้นานๆค่ะนะคะในการถนอมอาหารนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้คุณตั๊กก็ฝากให้ เอฟ ซี นะคะลองไปทำดูนะคะค่ะคุณตั๊กฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องโดโด้พาเที่ยวหรือเมนูของคุณตั๊กด้วยนะคะค่ะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ